พอกันทีค่ะ ลาก่อนหน้าตาบูลด็อกห้อยตกอ่ะไม่ใช่เราแล้ว เรารู้สึกได้เลยเนี่ย ตรงนี้มันตึงกว่า แล้วตรงนี้มันมันนุ่มกว่า ต่อไปนี้ผู้หญิงวัย ห้าสิบ up ไม่ต้องกังวล หน้าเราจะตกเราก็มีเครื่องช้อนขึ้นค่ะก็มาทำตามน้องนาตาลีเกลโบวาแล้วดิวอริสราค่ะ คนในวงการเนี่ยเกินครึ่งมา The KLINIQUE นะคะ แล้วสวยออกไปทั้งนั้น สวยแบบไม่โป๊ะ สวยแบบอื้อหือธรรมชาตินะคะ แล้วที่เนี่ยทำเก๋ตรงที่ออกมาแล้วหน้าเราไม่บล็อกเดียวกันนะคะนาตาลีก็นาตาลีดิวอริสราก็ดิวอริสรา อันนี้ดารณีนุชเดี๋ยวจะสวยกว่าดารณีนุชค่ะ ปกติแล้วเนี่ยห้าสิบหกแล้วก็น้ำหนักเกินขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตรงนี้มันจะต้องห้อยลงมาอย่างนี้ มันจะต้องห้อยแล้วแก้มมันจะลงมาอย่างนี้ คุณหมอชึบเดียวขึ้นไป RADIESSE ขึ้นไปบึ๊บเลย โอ้ยมันห้องค่ะ บอกเลยว่าถ้าจะคิดทำหน้างานหัตถการที่เป็นแบบทางการแพทย์อ่ะ เราต้องเชื่อมั่นในทั้งสถาบันทั้งตัวคุณหมอด้วย มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วเราไม่ต้องกังวลอะไรเพราะคุณหมอ คือไม่ได้แค่ความชำนาญนะคะคุณหมอจะรู้หมดอยู่แล้วเพราะว่าหน้าเรามันละเอียดนะ บางคนเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกฟิลเลอร์หรือลักษณะแบบเนี้ยถ้าทำไม่ดีมันไปโดนเส้นประสาทไปโดนอะไรต่างๆนานามันก็อาจจะผิดพลาดได้ คุณหมอนิวเฮียเนี่ยเคยทำให้แล้วเพราะฉะนั้นยิ่งแบบเกินร้อยอ่ะอืมนี่ไม่ใช่การแสดงนะคะเกิดมันไม่เจ็บจริง
ยิ่งไว้ใจนะแม่เนาะ
ๆนะคะ
จริงความเจ็บมันโกหกกันไม่ได้นะ
ใช่ แล้วก็คุณหมอเขามีวิชาเขามีอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการทำมันก็เลยแบบหนึ่งมันไม่เจ็บแล้วเราสบายใจ
นี่เอาสิ
เอออย่างนี้
ดิฉันเข้าขลังแล้วนะคะ
เข้าคลับหน้าเด็กแล้วค่ะ
ดีใจอ่ะ ค่ะปึ๊บอ่าอ่า RADIESSE นะคะ มีแต่คนจึ้งๆทำทั้งนั้นค่ะห้องค่ะ